เนี่ยนะ
เออสีแดงน่ะ
เออ
มันกดไม่ติดอ่ะ
ต้องขับถอยหลังนะ เพราะมันเป็นระบบถอยหลัง
คันไหนเลย
คันสีแดงเนี่ยแต่ว่ามันเป็นระบบถอยหลัง ไม่รู้อ่ะ
ก็ต้องรอไซย่าก่อนที่จะไปบ้านโค้ด
มันไม่รู้หนุ่ยเป็นคนคุยทั้งสองคน
เราก็นัดไซย่าตั้งแต่เช้าไซย่าบอกถ้าว่างจะโทรไป
แล้วพี่เออะ แล้วพี่เออะ
เออชัยยะบอกว่าเดี๋ยวไปหาพ่อ
หาพ่อเออมันบอกว่าไปเจอพ่อก่อนแล้วก็เดี๋ยวคงจะหลังเที่ยง
เอปาล์มมากับปาล์มไม่รู้ปาล์ม ไม่ได้ตามหลังเรา
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในสะพานแดง
Stiff club, it's my nature. Custom love is the nomenclature. Turn down mass confusion. Hit the road, cause we just keep cruising. Double my fun, double my vision. Long hard look at my last decision. Hustle here, hustle there. Hustle me, bitch, and you best beware. It's emotional, and I told you so. But you had to know. So.
ไม่ต้องมาถ่ายป้านะลูกเดี๋ยว พื้นจะเสีย
เอายัง
เสียเสียเสียเดียว
คือว่าวันนี้หนูจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับร้านของป้าว่าแบบเป็นยังไงใช้รับ ยังไงเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่า ลักษณะของร้านเป็นแบบยังไงอะคะแบบเล็กกลางใหญ่
อันนี้มันก็ ขนาดเล็กกันเนาะ
ค่ะแล้วแบบบริการของทางร้านแบบเป็นยังไงอะคะ บริการให้
ก็บริการให้เช่านะคะ
ลูกค้า อ๋อค่ะ แล้วก็จำนวนลูกค้าในแต่ละวันประมาณกี่คนคะ
ประมาณล่ะไม่แน่นอนแล้วแต่หนังเข้า แล้วแต่หนังใหม่เข้าถ้าหนังใหม่เข้าก็เยอะหน่อยถ้า
อ๋อ
ก็ปกติก็ พออยู่ได้
อ๋อ
จ้ะ
หนังในร้านมีกี่ประเภทอะคะ
มีแอคชั่นมี แบบไหนบ้างอะสี่สามสี่เป็นซีดีกับดีวีดี
ซีดี อ๋อค่ะ และโปรโมชั่นของทางร้านเป็นยังไงอะคะ
ก็ถ้าเป็นดีวีดีก็30 2แถม1 3แถม2ถ้าวีซีดีก็25หนังใหม่นะ ถ้าหนังเก่าก็20กับ25
อ๋อค่ะยอดสูงสุดของร้าน ประมาณเท่าไหร่
2,500ต่อวัน
เก่าอะ
แล้วเราก็เจอเรื่องของเก่าเข้ามาด้วยแหละ
นุ้ยปวดฉี่
ข้างหลังนี่ไงข้างหลังนี่เดินไปเลี้ยวขวาห้องน้ำ
ใส่ถุงเท้าอยู่มันเปียก
มันไม่เปียกห้องน้ำร้านป้าเขาไม่เปียก
อานุย
สวัสดี มาดูร้านกันเป็นร้านเล็กๆอันนี้หนังใหม่1วันเช่า2แถม1เช่า3แถม2หนังใหม่
ว่าจะไป
ถ้าเป็น VCD จะเป็นราคา25 บาท เวลา1วันถ้าเป็น DVD
หนุ่ยกวาดห้องน้ำป้าเขาเปียก
จะเป็น 30 เปียกเหรอเออเรื่องของป้าเขา อันนี้
ฟันถุงเท้า
อย่างงงเป็นหนังเก่า50 First Date แต่ว่า เขาเหมือนกับว่าถ้าเป็นหนังสือก็เป็น reprint อันนี้เขาแบบ recopy แล้วกันเรียกว่า recopy
รีก๊อปปี้
ออกเออนั่นแหละออกมาใหม่มันเลยเป็นยังเป็นหนังใหม่อยู่แต่อีก
แล้วทำไมไม่ซื้อของเก่ามาขาย
อ่ะ ถ้าของเก่ามันก็ไม่ใหม่ดิก็ไม่ได้กำไรดิเออ
ออก อ่ะแล้วจะ
ต่อมา
อ๋อยัง
ต่อ
อ่ะต่อ
เป็นโซน
จากนี้โซนหนังใหม่
หนังใหม่1วันมีทั้ง
โดยรวมมา
VCD และ DVD
นี่คือแถวนี้นะครับ
นี่จอนขาเถอะ
จานคัตเตอร์
จอนขาเถอะ
โอเค
ต่อมาเป็น DVD 3วัน DVD อันนี้เป็นหนัง3วันหมดเลยทั่วทั้งร้านแนะนำก่อน Transmorpher
ฟอร์เมอร์
Dark of the Moon ภาค3นี่ Black Swan ยอดมาก
ไม่ได้ใช่ไหม
นาตาลีพอร์ตแมน
เดี๋ยวราคาเท่าไหร่ลืม
อีกึมากเลย
เอาอีกทีจวน
ถ้าเป็น DVD 3วันจะลดลงมา5บาทเหลือ25บาทแต่ถ้าเป็น VCD 3วันจะเหลือ30เอ้ยไม่ใช่ดิ20
อันนี้ถ่าย
อย่างเช่นเรื่องนี้ Justin Timberlake In Time เข้ามาได้ประมาณออกแผ่นออกมาประมาณ2เดือนละ2เดือนเลยกลายเป็นหนังเก่าไปแล้ว ต่อมา โซน หนังจีนมันก็ไม่จีนหรอก
หนังเอเชีย
มันจีน ใช่เพราะว่าเนี่ย เห็นไหมเกาหลีชัดๆนี่
หนังเอเชียหนังเอเชีย
เออนี่เทพเจ้าอวนกู
เทพเจ้าแห่งความเย็นนะ
อ๋อ เทพเจ้า โซนหนังจีนมี DVD นี่
อันนี้ถ่ายไป
ชื่อตีเหลินเจีย ดาบทะลุคนไฟ ดาบทะลุคนไฟหมายความว่ายังไง ดาบทะลุคนไฟ
ดาบทะลุเอ้ยอาจจะดาบไฟทะลุคนอะไรประมาณนี้
ดาบ ไฟทะลุดาบคน
อ่ะพอปิดประเด็นสีเหรียญเจีย
ต่อมา ตากูล
การ์ตูน
อ๋อโหรอตั้งนาน มีทั้ง DVD และ VCD แต่ แฮร์
เดี๋ยว
รี่ชอบดูการ์ตูน
แฮร์รี่ชอบดูการ์ตูน
แฮร์รี่ชอบดูการ์ตูน ก็เลยได้เป็น การ์ตูนแฮร์รี่พอตเตอร์
เจ๋งเลย
ก็เข้าใจจัดนะ มีหมดเลยมี นี่เรื่องนี้ Ice Age ภาคแรกการ์ตูนเรื่องโปรด
เรื่องนี้เด็ดมาก
เรื่องนี้เป็นการ์ตูนที่ดีมาก เด็กหญิงแมรี่กับเพื่อนซีช็อกโกแม็กเป็นการ์ตูนดินน้ำมัน
เป็นการ์ตูน
ที่ art มากเรื่องนี้ชอบมาก
สะท้อนจิตใจมนุษย์
อันนี้ Mars Needs Mom
ตัวนี้ดีมากเมื่อวานดูอยู่
เป็นการ์ตูน
โหย
อันนี้
ตลก
ซึ้งอะตอนสุดท้าย
บูโน่มาใช่ไหมครับ
ใช่บูโนมาต้องการแม่
เพื่อนสองคน
ใช่อ๋อบูโน่เพิ่งรู้บูโน่มา
คนสุดท้าย
การ์ตูนอัตชีวประวัติของบูโนมา
เป็นลูก นะครับ
ที่กำพร้าแม่มาตั้งแต่เด็ก
มันเป็นคนที่แบบ
อ่า
ไม่เชื่อลองไปเปิดหาดู
จิตตกง่ายส่วนเด็กผู้หญิงอีกคน
โอเคครับ
ต่อมา
นึงก็เป็นเหมือนที่โค้งมาโดนแกล้ง
ไปดีกว่าตรงนี้เป็นหนังทั่วไปจะเป็น VCD หมดเลย VCD ส่วนมากจะเป็นหนังเก่าแล้วตรงนี้ เพราะว่ามีเป็น VCD หลัง
นี่ยังมีแฮร์รี่7อยู่เลยเนี่ย
ๆ ใช่แฮร์รี่7ก็มี VCD ด้วย DVD ด้วย
อ้าว
แต่ VCD แฮร์รี่ฉบับ VCD จะไม่ค่อยชอบดูการ์ตูนเลยได้มาอยู่
อ๋อ
ตรงนี้ แต่ถ้าเป็น
ไอฉบับดีวีดี
DVD
ชอบดูการ์ตูน
เขาจะชอบดูการ์ตูนมากเลย ไม่ใช่หนัง
เขาชอบ เขาเลยมาซุกี้นะ
เขามากันทั้งแก๊งเลยนะ ทั้งเฮอร์ไมโนอี้
เฮ้ยโอนี่เออ
เออนั่นแหละช่างมัน เลอะเทอะจริงๆเลย
เลอะเทอะจริง
ต่อมาตอนนี้ ก็ซีดีธรรมดา เรื่องนี้ Get Smart ตลกดี นี่ด้วยเหาะทะลุฟ้า มันแยกออกมาจากแฮร์รี่พอตเตอร์ภาค2
ๆเอ้ยไม่ใช่
ไอ้รถที่มันขับไปรับแฮร์รี่อ่ะเนี่ยเขาเอามาสร้างเป็นหนัง
อันนี้ต้องหนได้เปล่า
ลองหนไม่ได้ มันไม่มีผ้าคลุม
เอามาด้านนี้เลยด้านนี้เลย
โซนนี้ไม่ได้เนี่ยขาโซนนี้ไม่ได้
อันนี้
เดี๋ยวเอาบนก่อน
โซน หนังไทย ที่พลาดไม่ได้จริงๆก็คือ
จักกะเหล่เนี่ย
ไม่ใช่
เออ
ATM
ATM ATM นี่หนังใหม่นะ ตลกมากนะ GTS ออกเรื่องใหม่มา ATM ขาดเงินไม่ขาดรัก
เดี๋ยวดิ
นี่ดูขาดเงินไม่ขาดรักเป็นไง โอ้โห
โอ้ยเรื่องนี้
ขาดเงินไม่ว่าขาดรักพี่ไม่ยอม
ดูในโรงนี่เขาบอกว่า
ภาคสองออกมาแล้วนี่ เขาว่าเธอเป็นเด็กป่า เขาว่าเธอเป็นเด็กป่า
เออ นี่
อ๋อ
อยู่ในหนังไทยเกรดบี
อะไร ใช่เกรด B ถ้าเกรด A ละมึงยุ่ง ต่อมา
พี่เดี๋ยวเจอหมาแก่อันตรายแล้วเจออีแก่อันตรายด้วยวะ
เรามันเป็นภาค2
เออ
หนังไทยก็จะมี DVD ด้วย DVD เช่น
อ่า
วอนโดนเตะเรื่องนี้ดีมากพุ่มพวง
เฮ้ยทวนอีกทีดีวีดีราคาเท่าไหร่
25ถ้าเป็น DVD หนังถ้าเป็น DVD 1วันจะราคา30แต่ถ้าเป็น DVD ทั่วไปที่เก่าแล้วก็25แหละ
อืม
งงไหม
เอางงกับมึง
ต่อมานี่คือ กลุ่มต่อไปเป็นหนังที่สุดยอด คนเช่าเยอะมากในประวัติการวันหนึ่งเช่ากัน 2,000 3,000 แผ่น
อุ้ยมันต้องสร้างสรรค์จรรโลงสังคม
สุดยอด
คนสมัยนี้ต้องการความมีสาระ
มีหมด ประวัติศาสตร์
คุ้มค่า
คณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ศาสนาศาสตร์ ที่พลาดไม่ได้
ชีวะ ชีวะ
ชีวศาสตร์ ประเด็นหลักคือลามกศาสตร์
เฮ้ยสลี
อ่ะไม่เชื่อ ดู ดู นี่ดีโท อันนี้สุดยอดมาก หลายคนอาจจะงง
เฮ้ย คนนี้ผมรู้จัก
ลอง
คนนี้ผมรู้จัก
ซูมเข้ามาใกล้ๆ โซล่า ROE ชัดๆ
อุ้ยอุ้ย ดูนี่ไปก่อนแล้วกัน
เดี๋ยว เอายังไงเสร็จแล้วมั้ง
โอเคละ
We hit terminus!